โอ้ตายแล้ว
ตายแล้วตัวนึง ลงมาแล้วครับพี่น้องตัวนึง
โอ้ยยิงเลยว่าถึงตัวครับ
ใส่หัวเลยเหรอเว้ย เรียบร้อย ใส่หัวเลย
ไปสอง
สองพี่น้อง สองแต้มแล้ว หายิงนกครับพี่น้องนี่ครับ นกเขานอนพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวเรา มาเบิ่งว่าสิรังสรรค์เมนูหยังจั่งมาเบิ่งกันครับ อืม
นกกระทาเด้อ
เต็มซ้ำเลย
เบิดว่า
เขาพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ย นะครับมาครับกินข้าวกันครับพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพ่อกับผมอีกแล้วครับได้ช่องบ่าวอีสานล่าเงินวอน Channel ครับพี่น้อง อ่ะมื้อนี้สิพาไปหาอยู่หากินครับ พาไปหายิงนกครับมาบ่าวมืดบ่าวหยีปลาชู นิกกี้กับมานำได้มื้อนี้ อ๋อสิพาไปหายิงนกเขานอนครับพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็สิไปหาหลายอย่างอยู่เอ้า ติดตามกันไปครับว่าสิมีหยัง ทีมงานเขาก็แล้วครับปลาโชคกับมามื้อนี้ว่านะโอ้ว่านะ
ครับผมสวัสดีครับผม พบกันครับ
ไป
เข้ามาก็เจอเลยครับพี่น้อง นกเขาครับนอนสองตัวเลยครับพี่น้องนอนคู่กันเอาละครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิถูกบ่ มื้อนี้อาวุธเราก็สิมีปืนหนังกะติกครับแล้วก็หนังสติ๊กเรานี่ล่ะครับพี่น้อง
เรียบร้อยเรียบร้อย ถึกแล้วครับถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วถึกแล้ว อุ้ยสองตัวตัวนี้ สองตัวสองตัว
ซ้ำซ้ำ
ซ้ำไหมซ้ำไหม
ไม่ไปช่วย
เนี่ยยัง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 เห็นอยู่เห็นอยู่
ไหน
นี่ตัวนึง นี่ตัวนึงเดี๋ยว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 
เอามากินมากินมา เบิ่งดูสิแม่นบ่
มันมันจังได๋ไปกัน ลงนี้วน
ถือหาง
คือคักๆเลย ดังตุบไปนึงยังบ่ตายอยู่
ถือหางที่ใส่ละ
บ้าถึงหางได้ถึงหน้าเอิกอะผมยังใส่หน้าเอิกอะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ที่ใส่ละเดี๋ยว ยังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเดียวกันวะ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่เอานี่ซ้ำดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่ลูกกัน ใส่ลูกกันมาใส่ลูกกัน
ไหลไหลเดี๋ยวมัน
ฮะ คนตัวเตะ เฮ้ยเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมืออย่าเพิ่งมาที่นี่ อย่าเพิ่งให้กูใส่ลูกกัน
ตัวยิงตัวเห็นหางนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้กูใส่ลูกกัน
ผมยิงตัวนี้
ใส่ลูกกันไหม
ที่เหลือ ยิงตัวเห็นหาง
อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่ไอ้กูยิงตัวไหน
ตัวยิงตัวเห็นหาง
ให้กูยิงตัวนี้บ่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังไงนี่
ยิงถือ ยิงถือหัวมัน
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้วตัวนั้น ลงมาแล้วครับพี่น้องตัวนี้
โอ้ยมันก็ถือตัวแบบปะตรงนี้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกเอานางติ้วกูยิงด้วย
โอ้
อย่าเพิ่งกู เดี๋ยว ใส่ลูกยากเลย งับไปงับไป
มันพี่มันพี่ตัวเห็นไหนเอิก นี่นะ นี่นะ
ใส่หัวเลยเหรอไป เรียบร้อย ใส่หัวเลย สองพี่น้อง สองแต้มแล้ว อีกวะ
บ่หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
สองแต้มแล้วพี่น้อง จับมาจับมาจับมา
เลิกซ้ำ ไม่ติดมา
มันถือปืนมันบ่ตายต้องเอาหนังติ๊ก ถือว่าถือมา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อยู่ปะ อยู่ปะ ฮะ
คือว่าตาย
อ๋อนี่ตัวนั้น
ไปเดี๋ยวเก่งก็ดีไม่ตายกัน
มันบ่ไปหรอก
สายคนไส้เลยเหรอ
มันบ่ไปหรอกมันอยู่แถวเนี้ย
ไม่ไปไม่ไป
นี่อีกแต้มหนึ่งพี่น้อง ปืนใส่ลูกยากพี่น้อง <laughs> ก็ยิงถืออยู่แต่มันใส่ลูกยาก มันขึ้นยาก นี่หิมะนึกว่ามันนกขาวๆคือกัน ล้มแต่ อีมาแต่ใส่บางยานี่อี ทางนี้ย่างไปไป ทางนี้มาไป มองหาทั้งต้นไม้พี่น้อง มันนอนอยู่เทิงอยู่ มันหลายอยู่พี่น้องแต่ว่า เราสิบ่เห็นตัวมัน มันนอนอยู่เป็นคู่หรอก ต้องเห็นขี่มันพุ่นน่ะขี่มันน่ะ
อืม
มันตกแล้วติ ยายคือได้ยินเสียง
บินออกมา
ฮะ
เห็นมันบินออกมา
อ๋อ ใส่กระสุนแล้วกัน
เป็นแบบไปได้เป็นเหมือนกันนะ
เบิ่งครับเบาอี สิเล่งอะ อ่ายิงนกครับพี่น้องนี่ครับ นกเขานอนพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิย่างไปทั้งหุ่น พ่อโตติ พ่อโตติ
มันตกแบบนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวขอแบงนะ นอนในพงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งกันครับลุ้นกัน โอ้ยว่ายิงถือแล้วท่านพี่น้อง กลางคืนบินไปว่าไกลดอก ข้างว่า น้ำ อ๋อ พี่น้องก็ มีแต้มของเก่าแล้วครับพี่น้อง
ใส่ในอีก
อ่ะ
ไม่เดียวนะ
หลายแต้มอยู่พี่น้อง นี่ มาลกคนไปน้ำเลย
ตัวนี้พญาพัดยิงถึกเลยหรือบุกอียิงบ่มีห้อยนี่
บ่มีห้อย
ใส่หัวว่ะ
บ่ถือหรอก
นกเขานอนพี่น้อง
แก้วนี่
ถือหัวนะ
แก้ว ถือหัวอะไรเนี่ย
เขาซ้ำหัวที่แม่นตัวนี้มั้งของเขาซ้ำ
นี่นี่ถือนี่
เออตัว
เออ
บ่
ถือนี่นั่น
ตัวของอีมั้งตัวนี้หรือเจ้าอ่ะเออตัวเจ้าตัวยิงตัว
ตัว
ตัวที่งานนักตีผมมียิงเหรอ
เออ เออนะ ยานมันบ่อยู่เนาะปืนเนาะ พุ่นน่ะโปวดอยู่พุ่นน่ะ
ว้ายลูกเบอร์สิบสองเราลองมึงแหละ
เออ อ่ะหกแต้มครับพี่น้อง อันนี้สามครับ ยิงก้อนหน้านี้อีกสามพี่น้อง หาอยู่ให้กินได้เกาหลีครับพี่น้องยิงนกเขานอนครับมันหนาว อากาศเย็นๆเนาะหิมะยังบ่ละลายเบิดเลย เอาเดี๋ยวจังสรุปเดี๋ยวเราจะไปหาแนวใหม่นำ
เตียวเตียว เปลี่ยนหมองเปลี่ยนหมองเตียวเตียวมันสิมาอีกก็ได้
โอเคครับผม
ผลงาน มื้อนี้ครับ ยิงนกเขานอนหลับครับ ตัวนี้ลกมาแล้วบ่าวโศกลกมาตัวพุ่นหน่อยนึง ครับ ทั้งหมดครับ หกตัวครับหก โอ้สุดยอดครับพี่น้องพุ่นนะ อ่าหาอยู่หากินได้เกาหลีก็แล้วครับ หายิงนกเขานอนหลับ อ่ะเดี๋ยวเรา
กัดตีนเนี่ย
มาเบิ่งว่าสิรังสรรค์เมนูหยังจังมาเบิ่งกันครับ
กัดตีนน้องกัดตีนน้อง
อืม
เอา
ยางท่วมๆเลย
อ่ะเดี๋ยวจังมาเบิ่งเมนูกันครับ
กัดตีนน้อง
ช่วยกันลกขนบัดนี้พี่น้อง
โอ้อ้วน
เบิ่งเขาสิรังสรรค์เมนูหยัง
ลกยังไงก็ได้
โอ้หนาวครับพี่น้องมึงแต่ละคน
พุ่นพุ่นถุง
แต่คนยังหนาวเนาะครับพี่น้อง
ถุงใส่น้ำเมื่อกี้นี่เอาไว้ใส่นั่น
นกสิหนาวส่ำใดล่ะ
เอาไว้ใส่ชุด
เอ้า เดี๋ยวจังมาเบิ่งเมนูกันครับ ว่าสิเฮารังสรรค์อิหยัง เนี่ย
โอ้เสียงควันแล้วเนี่ย เดี๋ยวพับนี่
หก หกศพครับวันนี้
ใช่ตอนลกแล้วนะ
นกกระทาเด้อ
โอ้อ้วนดีป่ะตัวนี้ไหม แต่ในพานเลยพี่น้องเออ
เอาครับพี่น้อง เราสิได้มารังสรรค์เมนูครับ นกเขา
ไอ้ว่าฉีกใกล้หลายเด้
เราที่ ยิงมาเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนบ่ได้เฮ็ดสิมาเฮ็ดตอนเช้าครับ อ่าบ่าวโศกสิเป็นคนรังสรรค์ อันนี้เราย่างไว้แล้วครับ สีลาบแหมๆ ครับว่าสิเฮ็ดสามตัวบ่ เฮ็ดสี่ตัวบ่อ๋อตัวหนึ่งย่างอยู่ครับว่าสิเฮ็ดสี่ตัวครับ เราได้หกตัวครับเมื่อคืนนี้ เอ้ อันนี้คั่วไปแล้วครับ ตัวหนึ่งอีกสองตัว ว่าสิเฮ็ดสี่ตัว เดี๋ยวจังมาลุ้นกันครับพี่น้องมาเบิ่งกันว่าสิออกมาหน้าตาแบบใด ลาบนกเขาพี่น้อง นกเขาเกาหลี บ่าวโศกสิเป็นคน รังสรรค์เมนูพุ่นน่ะ
ผมพบกันอีกแล้ว
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า
ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเลย
<laughs> เสร็จแล้วครับพี่น้อง
แม่ตักใส่ถุงแล้วเนี่ย
ลาบนกเขาพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ย นะครับมาครับกินข้าวกันครับพี่น้อง
เอาปรุงบ่
อ่ะอายุให้กินในเกาหลีคือเก่าแล้วพี่น้อง
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เนาะสำหรับที่นี่ สวัสดีครับผม